สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ อันนี้เป็นผักชีสองยี่ห้อ เอามารวมกัน <laughs> ฮะเอาไปแช่น้ำไว้ หลายคืนแล้วเนี่ย เริ่มมี อะไรงอกๆออกมาเนี่ย มีรากงอกแล้ว ไหนลองดิ เป็นหน่วยกล้าตายหน่อย ไม่รู้จะรอดไม่รอด เพราะว่าเพิ่งจะหมักดินไป ซื้อมาเยอะแยะแต่แป๊บลมเอาหวานไป เนี่ยหวานไป งอกไม่งอกค่อยว่ากันอีกที เป็นหน่วยกล้าตายไปนะจ๊ะ <laughs> ปลูกผักชีแบบง่ายๆ แช่น้ำไปหนึ่งคืน จริงๆเราแช่ไปหลายวันแล้ว แช่ไปจนมีรากงอก จริงๆนะถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์ผักชีที่แบบแข็งแรงนะ ไม่ด้อยคุณภาพไม่เสื่อมคุณภาพอะโอ้ยโรยโรยหวานมันก็งอกมาให้พวกเราได้กินต้นแข็งแรงต้นใหญ่ด้วย รอลุ้นไปด้วยกัน มาไวไปไวนะจ๊ะ รดน้ำเอาเดี๋ยวรดน้ำก่อน อึ๊บ รอลุ้น พอดินยังเป็นกรดอยู่เลย จริงๆมันต้องหมักไว้1 เดือน กำลังดี ไม่เป็นไร ตัวไหนแข็งแรงก็งอกมาแล้วกัน รอลุ้นไปด้วยกันนะจ๊ะ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเรา ด้วยเด้อ